สวัสดีครับ ผมนายประวันคงแตงเป็นนจพอยู่ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นครับ จะพาทุกท่านมาชมนะครับว่าการทำงานของเด็กที่จ้างงานมาตรา 35 ของศูนย์เรานะครับ วันนี้เขามีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำภารกิจของศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับ ข้อแรกนะครับ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกนะครับ และผู้มีภาวะใกล้เคียงนะครับ อายุ 12-25 ปีนะครับ ข้อที่ 2 คือ ประสานงานเครือข่ายนะครับ และองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการพัฒนาศักยภาพของคนออทิสติก และผู้มีภาวะใกล้เคียงครับผม สวัสดีครับ วันนี้ชื่อนายพักวัฒน์แง่พรมนะครับ ผมตำแหน่งพนักงานสนับสนุนครับผมน้องไม่มีภาษาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์ ชิตธรชื่อเล่นชื่อไก่อูครับ ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไปครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมได้ไปรับชมแล้วนะครับ เมื่อกี้ว่า กิจวัตรประจำวันของเด็กจ้างงานมาตรา 35 ของเรานะครับเขามีหน้าที่การงานในการทำอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อจากนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่อง ประโยชน์นะครับ แล้วก็คุณค่านะครับ เรื่องของการจ้างงานมาตรา 35 นะครับผมประโยชน์ของการจ้างงานมาตรา 35 สำหรับเด็กพิการอยู่ที่ศูนย์เรานะครับ ก็คือ เขามีรายได้เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ครับครับ ส่วนเรื่องการพัฒนาเรื่องการทำงานของเด็กมาตรา 35 ทั้งสองคนนะครับ ถือว่าพัฒนาการได้ดีมากเลยครับ เพราะว่าได้รับการจ้างงานต่อเนื่องเป็นเวลา 2-3 ปีแล้วนะครับ พัฒนาการของเขาเขาเริ่มเรียนรู้นะครับ แล้วเขารู้ว่ากิจวัตรประจำวันในการทำงานของเขา เขาจะต้องทำอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้างครับผม ส่วนเรื่องส่งเสริมศักยภาพนะครับ ทางศูนย์เราได้ทำอยู่ตลอดเวลานะครับ เช่น การทำความสะอาดหรือการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มแรกหรือแต่ก่อนเขาอาจจะ ทำยังไม่ได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะพัฒนาศักยภาพเขาเรื่อยๆ โดยการที่ให้เขาทำได้สะอาดขึ้นละเอียดมากขึ้นนะครับ ไก่อูครับตั้งแต่ไก่อูทำงานมาเนี่ยไก่อูรู้สึกว่าประทับใจงานของตัวเองบ้างไหมครับ
ครับ มีครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็ทำความสะอาด
อ่า
ถูพื้น
ครับผม
กวาดลานวัดบ้านหนองหินครับ
กวาดลานวัดบ้านหนองเหียนใช่ไหมโอ้โหถือว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ที่ดีมากเลยนะครับขอบคุณมากครับครับทางศูนย์ของเราก็ได้เข้าร่วมโครงการของทางมูลนิธินวัตกรรมนะครับ
ครับ ครับ
ทุกโครงการเลยนะครับผมเริ่มจากโครงการแรกนะครับเรื่องโครงการ70วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองนะครับเป็นการออกกำลังกาย
ครับ
ไปออกกำลังกายมาเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีผอมหุ่นครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปเต้นแอโรบิกวิ่งตีเทนนิสกระโดดเชือกเตะตะ
ครับผมส่วนเรื่องโครงการ70วันมหัศจรรย์ของฉันนะครับของพี่ไดมอนด์นะครับก็สอบถามจากผู้ปกครองแล้วนะครับผู้ปกครองบอกว่าได้เข้าร่วมนะครับก็คือตอนเย็นจะพาน้องไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเกือบทุกวันเลยครับผมครับ
ครับ
ไก่อูมีการออมเงินเดือนละกี่บาทครับ
ครับ2,000 บาทครับ
โอเคครับส่วนเรื่องการออมของน้องไดมอนด์นะครับได้สอบถามผู้ปกครองมาแล้วนะครับได้ไปออมเงินเดือนละ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องอาชีพเสริมนะครับของทั้งสองคนนะครับตอนนี้ดูเรื่องของการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนอยู่ครับยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติจริงนะครับ ไก่อูเคยไปช่วยเหลือสังคมที่ไหนบ้างครับ
ที่อยู่ สวนสาธารณะริมแม่สร้างครับ
อ๋อไปทำอะไรครับผม
เก็บพื้นเก็บขยะเก็บใบไม้ครับคุณคร
โอเคครับเก่งมากเก่งมากครับ
ู
ครับส่วนเรื่องโมเดลวันละ10 บาทนะครับ
ครับ
เด็กจ้างงานของเราทั้งสองคนนะครับได้สนับสนุนโมเดลวันละ10 บาทเพื่อช่วยเหลือคนพิการท่านอื่นต่อไปครับผม ประโยชน์ของการจ้างงานคนพิการนะครับก็คือ คนพิการนะครับช่วยลดภาระจากครอบครัวนะครับเนื่องจากคนพิการมีรายได้นะครับรายได้ของคนพิการนี้ก็นำไปช่วยเหลือคนในครอบครัวได้อีกเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทเบอร์เกอร์ประเทศไทยจำกัด ที่สนับสนุนการจ้างงานมาตรา 35 ของศูนย์เราขอขอบคุณครับ